ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยในช่องแอมมินนะครับ ซึ่งเป็นนี้ก็คือคลิปดองครับ ผมไม่ใช่เป็นส้นตีนเชี่ยอะไรเลย เดี๋ยวผมรู้ว่ามันจะเข้าเกมนะครับ ผมก็เลยกดไปที่เข้าเกมนะครับ เสร็จแล้วครับผมก็ไปหาเกมเล่นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมไอทีวีมานานแล้ว ผมก็ลืมว่าผมก็ลืมปิดเสียงครับผมก็เลยปิดเสียงครับ ซึ่งก็ใช่แล้วครับ ผมก็ปิดเสียงอยู่ตั้งนานผมก็หาห้องอยู่นะครับซึ่งตอนที่ผมหาห้องอยู่ผมก็ว่ามันต้องแหลกแน่เลย ผมหาห้องไปสักพักผมก็นั่งรอหาห้องไป แล้วผมก็เจอห้องสักทีเพราะผมจะเจอห้องก็เป็นนั่งเป็นชั่วโมงครับไม่ใช่นะครับเพราะมันเด็กเป็นชั่วโมงเพราะผมรู้ว่าเพื่อนของเขาต้องหาเอาน้ำหอมมาที่ดีแน่เลยผมก็พูดมั่วๆไปนั่นแหละเดี๋ยวผมก็สังเกตไปว่าทำไมทุกคนก็มีสัตว์เลี้ยงอันนี้กันหมด ผมก็ว่าทำไมทุกคนก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นหุ่นอยู่นะผมก็อยากจะได้บ้างครับ อันที่จริงผมอาจจะถามนะครับ แต่ผมยังขี้เกียจพิมพ์นะครับเพราะผม เห็นว่ามีคนจีนด้วยครับถึงผมก็รู้แล้วครับว่ามีคนจีนสองคนนะครับมีสามคนเนี่ยเพราะมีคนไทยอีกหนึ่งคน ผมก็เลยตัดสินใจ อยากจะเล่นบ้าง ผมก็รู้ว่ามีโคสามตัวครับ ผมก็อยากจะเล่นนะ แต่ผมขี้เกียจเล่นเพราะผมสงสาร hunter ขึ้นมา ผมก็เลยเล่นสาวน้อยครับ ถึงใจแล้วครับผมก็เล่นสาวน้อยไปเป็น แล้วก็ ทีมผมก็ได้พิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้เลยผมก็รู้ว่า เขาก็ไม่ได้เล่นโค ก็ได้เล่นโคคนเดียวนะครับ เพราะว่าโคอีกคนก็ไม่เล่นนะครับ แล้วก็เล่นคนสวนอีกคนหนึ่ง ซึ่งผมก็ นั่งแบบแต่พวกผมไม่ได้จ้องตัวละครเลย ผมจ้องแต่สัตว์เลี้ยงของพวกเขาอยู่ดีครับถึงก็ใช่แล้วครับเขาได้เลือกน้ำหอมที่จริงเขาเลือกนักเต้นมาแล้วครับ ผมก็แปลกเพื่อนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมก็น่าจะรีบเข้าเกมครับ ผมก็ลุ้นไปพักใหญ่นะครับว่า hunter เขาจะเป็นตัวอะไรนะครับ พอผมรีบเล่นรีบเล่นรีบเล่นไป ซึ่งผมก็รู้แน่เลยว่าผมต้องเข้าเกมช้าแน่เลยเพราะดูจากท่าทาง ผมมันเข้าเกมโคตรจะช้าเลยแล้วผมก็โคตรจะเกลียดมากเลยเพราะส่วนมากเวลาผมเข้าเกมช้าผมก็จะโดนตีคนแรก ถึงผมก็นั่งรอไปแบบนี้ไปพักใหญ่นะครับ กว่าผมจะเข้าเกมได้ผมก็จะบ่นไปบ่นมาอยู่นั่นแหละ ผมบ่นไปแบบผมก็จะเคาะโทรศัพท์ไปหนึ่งทีเพราะว่าผมก็อยากรำคาญโทรศัพท์รำคาญโทรศัพท์มากเลยครับเพราะเกมส่วนมากผมจะเข้าเกมช้ามากเลยทำไมคนอื่นก็เกมเลยชิบหายหรือว่าเน็ตกูมันไม่ ping วะ ไม่ครับอันที่จริงเน็ตผมมันช้ามากเลยครับ แล้วก็ใช่แล้วครับผมว่านั่งรอไปแบบนี้ชั่วโมงนึงครับ กว่าผมจะเข้าเกมได้ผมก็นอนรอนะครับ นอนรอไปแบบสวยๆซึ่งการพากย์แบบนี้คือผมก็จะเจ็บคอเลยครับ ผมก็ดูเวลาครับว่าตีเท่าไหร่เลย แล้วผมก็ใช่แล้วครับผมก็เลยรีบ รีบมันเคาะโทรศัพท์ว่าเอ้ยรีบเข้าเกมเถอะเดี๋ยวผมกลัวว่าทุกคนในที่ดูผมอยู่จะเข้าเกมช้านะไม่ใช่ครับ ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปผมเร็วๆครับที่เขาใช้แล้วในการตัดต่อนะครับ ผมรู้เลยว่าผมจะต้องตัดต่อช้าแน่เลยเพราะว่าคลิปนี้มันต้องยาวแน่เลย ถึงกว่าผมจะเข้าเกมได้ก็เป็นชั่วโมงครับ ใช่แล้วครับ ผมก็รอเข้าเกมอยู่นั่นแหละจนผมจะเป็นตะคริวเลยครับ แล้วก็ใช่นะครับผมก็รอเป็นชั่วโมงนั่นแหละ ผมก็เลยพากใช่แล้วครับผมเข้าเกมมาผมก็รู้ว่านี่คือบอทผมเล่นผมอยู่พอผมก็ไปมาปุ๊บผมก็รู้แล้วเพราะผมถูกคนแรกเลย ใช่แล้วครับ ผมก็เป็นทุกครั้งแล้วผมก็เห็นว่า hunter เป็นหมออีกาครับ ใช่แล้วไม่รู้หมออีกาก็จะไปไหนแล้วผมเห็นครับ ดูนะผมก็เห็นคนสวนซึ่งคนสวนก็ปั่นหน้าด้านหน้าทนไปก่อน แล้วก็หมออีกก็จะมาหยิบผมเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมก็เป็นคนที่จุกไปเก่งหนึ่งดีครับ พอยิ่งเป็นหมออีกาผมก็ยิ่งจะตายอยู่ดีครับใช่ครับผมก็ได้ดิ้นสุดแรงนะครับ ดิ้นไปดิ้นมาผมรู้ได้เลยว่าผมต้องถูกนั่งคนแรกใช่แล้วครับผมก็ถูกนั่งคนแรกอยู่ดี ผมก็เห็นว่าจะมีใครมาช่วยผมไหมครับ ผมก็เห็นว่าน้ำหอมกำลังเตรียมมาช่วยผมอยู่ ผมก็เลยนั่งรอไปนั่งรอมา ผมเห็นว่าหมออีกาเขาไปนู่นแล้วใช่แล้วเขาไปตีน้ำหอมนั่นเองส่วนน้ำหอมเขาไม่กดน้ำหอมนะแล้วเขาก็ไม่ช่วยผมด้วยเพราะช่วยผมไม่ทันครับ พอเขาเห็นว่าหมออีกาเขามาตรงนี้ครับผมว่าผมน่าจะไม่ได้แน่เลยเพราะคิดว่าเคยเฟดแล้ว โอ้ยผมเห็นว่า คนสวนเข้ามาผมว่าผมรอดตายแล้วครับเพราะผมเห็นว่าหมออีกาก็กลับมาหาผมแล้วผมก็เลยรีบวิ่งใส่เกียร์หมาเลยครับถึงหัวใจแล้วครับมันก็ต้องปลิงเหมือนเดิมครับเพราะผมเล่นเกมทีไรผมก็จะต้องปลิงทุกทีผมก็เลยขึ้นไปบ้านต้นไม้ครับผมก็นั่งรออยู่นั่นแหละ ผมก็เลย ครับผมก็เกิดไปเห็นคนสวนก็ปั่นอยู่ตรงนั้นผมก็อยากจะไปนะครับผมก็เลยปีนเถาวัลย์ซึ่งใจก็แล้วครับมันไม่มีที่กดให้ผมผมก็เลยนั่งรอไปเพราะผมเห็นว่ามีที่กดแล้วผมก็รีบไปครับ ถึงหัวใจแล้วครับผมก็ไปไม่ได้เพราะว่าคนสวนก็ไปช่วยครับใจแล้วครับว่าหมออีกก็ตีไม่โดนนะครับ ใช่แล้วผมก็เลยรีบมาอันนี้จริงก็ตีโดนนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับผมก็เลยรีบวิ่งไปที่จริงผมก็อยากไปช่วยทุกคนนะครับแล้วผมก็รู้ว่าคนสวนก็วิ่งไปแล้วครับเพราะว่าเขาตายแล้วใช่แล้วทุกคน คนสวนก็ได้ถูกหิ้วไปแล้วครับเมื่อกี้ก็ได้จะล้มไปเลยนะครับเพราะเขาได้จะไปช่วยน้ำหอมมาถึงใช่แล้วครับไม่มีใครปาดเลยแล้วก็เสร็จเป็น1 4เครื่องแล้วผมก็รออยู่ อันที่จริงผมก็อยากไปช่วยนะครับแต่หมออีกาก็เฝ้าอยู่เพราะว่าผมเป็นคนที่บาดเจ็บอยู่ด้วย แต่ผมพาได้อีมาป่านนี้ผมอาจจะชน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 ะนี่ผมก็ปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเวลาผมพาก แล้วก็ผมก็รอไปชั่วโมงครับกว่าผมจะคือไปเรื่อยๆ แล้วผมก็เล็งผมครับแต่ว่าผมก็อยากไปช่วยอยู่ดีครับเพราะไม่มีใครมาช่วยเขาดี ผมก็นั่งรอผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำไปทำมาผมรู้แน่เลยว่านักบินกองทัพต้องมาช่วยแน่เลย เดี๋ยวผมก็เห็นว่านักบินกองทัพก็มาช่วยแล้วผมก็ไม่ตัดใจอะไรผมก็ไม่สนใจนะ ผมก็ปีนเถาวัลย์ไปปั่นไฟที่ คนสวนก็ปั่นไว้ครับ ผมก็เลยรีบปีนนะครับแล้วก็ไปครับ เพราะผมรู้แน่เลยว่าไม่มีใครปั่นอยู่แน่เลยแล้วผมก็เห็นว่า ใช่แล้วครับปั่นในนิดเดียวแต่ว่าก็ผมก็ปั่นในผมเหมือนไปเห็นว่าเขาลากมาจูตรงนี้ผมก็อยากจะถอย ผมอยากจะถอยครับเขาก็รู้ว่าผมก็รู้ว่าคนสวยเขาน่าจะล้มนะครับ ผมก็เลยยืนมองแบบหน้าด้านๆนะครับแล้วผมก็อยากจะไปช่วยอยู่ดีครับ ก็ใช่แล้วครับผมก็เลยปั่นต่อกลับมาปั่นต่อนะครับเพราะว่าผมรู้แน่รู้ว่าคนสวยก็น่าจะตายครับ หนึ่งก็ใช่ครับเขายังไม่ตายครับเพราะเขายังเคยไปเสียสาวโอเคผมพูดไปมั่วๆมันแหละแต่ผมเห็นว่าน้ำหอมเขามาแล้วครับผมก็ไม่สะใจอะไรครับผมก็เลยไปดูน้ำหอม ผมก็ดูไปดูมาผมก็ปั่นพิวไปเลยแล้วผมก็รู้ว่าเขาไม่ได้จับไปที่นั่งเก้าอี้ตรงนั้นแล้วผมก็ดูเวลาครับ ดูแล้วครับผมก็เป็นคนที่ชอบดูเวลาแล้วเขาก็ช่วยได้สำเร็จแล้วผมก็ไม่ได้สะใจอะไร ผมว่าน้ำหอมก็ต้องล้มแน่เลยนั่นไงผมก็ว่าแล้วก็ต้องล้มแน่เลย ส่วนเครื่องนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับผมก็ปั่นไปปั่นมาครับ ผมว่าน้ำหอมน่าจะตายแน่เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็พูดมั่วๆไปนะครับ ซึ่งก็ใช่แล้วครับน้ำหอมเขาก็ แต่ผมก็ปิงน้ำหอมก็ยังไม่ตายแล้วแล้วผมก็จะไปช่วยอยู่ดีครับ ผมเป็นคนที่เลือดน้อยมากเลยซึ่งผมก็รู้ว่าโคก็มาช่วยแล้วเพราะผมเห็นแล้วครับว่าโคก็มาช่วยแล้ว แต่ก็ใช่คนสวนก็มาช่วยด้วยซึ่งใช่แล้วทุกคนโคก็เป็นตัวรอให้สวน แล้วก็ใช่ครับผมก็ได้เหยไปเห็นหลุมนะครับผมก็เลยจดจำไว้แล้วครับซึ่งก็ใช่แล้วครับผมก็จดจำไว้ที่แล้วผมก็เลยวิ่งไปวิ่งมาผมกำลังจะหาเครื่องปั่นไฟครับใช่ครับผมก็ปิงอยู่ดีครับเดี๋ยวผมเห็นว่าเครื่องปั่นไฟอยู่ฝั่งนู้นครับผมก็เลยรีบวิ่งไป ผมก็รีบวิ่งไม่ต้องสนใจเชียอะไรเลยเพราะว่าผมก็อยากจะปั่นใครอยู่ดีผมก็รู้ว่าคลิปนี้ผมต้องติดเหลืองแน่เลยว่าผมพูดแต่คำหยาบ ก็ใช่แล้วครับผมก็เลย เดี๋ยวพูดเป็นคำหยาบนะครับผมก็เลยปั่นไปครับ ปั่นไฟไปครับผมก็รู้ว่า นักบินกองทัพก็น่าจะจุกแน่อยู่แน่เลยครับเพราะผมเห็นนะครับว่าเขาจุกได้60ในวินาทีเลยแล้วผมก็เห็นว่าคนสวนก็มาหาผมนะครับผมก็เลยตัดสินใจฮิวให้เขาครับเดี๋ยวก็ใช่แล้วผมก็กดผิดปุ่มแล้วผมก็ฮิวให้เขาใหม่ แต่แล้วก็ฮิวไปสักพักผมว่าผมก็ด่าไปว่าด่ามาว่าเพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว แล้วก็ใช่แล้วครับ ผมก็เห็นน้ำหอมเขาเดินมาทางนี้ผมก็ว่าน่าจะเพื่อนมาจะหาหมดแล้วแล้วมั้ง ดึงใช่แล้วครับผมก็เห็นว่านั่นมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย ผมก็เลยตกใจไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็ถูกฮิวเหมือนเดิม ส่วนผมก็ฮิวไปแบบหันไปหันไปหันมาผมก็หาครูอยู่ครับไม่ได้สนใจอะไรครับ ผมก็หาครูว่าเขาจู้อยู่ตรงไหนผมจะได้หลีกไปฮิวที่อื่น แล้วก็ใช่แล้วก็ผมก็ได้ฮิวน้ำหอมต่อไปครับส่วน แล้วผมก็ได้กดกลับผมเพราะผมหมดไปเห็นว่าโคก็ลากมาทางนี้แล้วผมก็เลยรีบถอยครับ เดี๋ยวครับโคก็ได้เสียปืนไปแบบฟรีๆไปหนึ่งฟรี ไม่ครับเขาช่วยตัวเองนะครับ ถึงก็ใช่แล้วคนสวนก็ได้ไปบังครับ แล้วก็บังหน้าก็เสียแผลไปด้วยครับ แต่ผมก็เหยไปเห็นว่าโคแล้วเขาน่าจะล้มแน่เลยนะครับเพราะดูจากท่าทางอ่ะนั่นไงผมก็ว่าแล้วว่าต้องล้มแน่เลย ผมก็เลยฮิวให้น้ำหอมไปเสร็จแล้วกันเพราะผมอยากไปช่วยโคมาก เสร็จแล้วผมก็อยากไปช่วยนะครับผมก็เลยรีบไปผมก็เลยบอกว่าผมน่าจะไปบอกว่า ผมอยากบอกเพื่อนว่าไม่ต้องเกรงใจครับผมก็ได้กดไม่เกรงใจแล้วผมก็จะไปช่วยโคใจแล้วครับน้ำหอมก็ไปช่วยแทนครับผมก็ไม่ใส่ใจแล้วผมก็ไม่ฮิวคนสวนต่อ แล้วครับผมก็ฮิวไปสักพักแล้วพอผมเห็นว่าน้ำหอมก็ไปช่วยแล้วผมก็ไม่ใส่ใจแล้วครับว่าผมจะต้องปั่นไฟต่อไม่มีใครปั่นไฟเลยครับใช่แล้วครับก็เลือก3เครื่องเลย พอน้ำหอมก็จะช่วยครับแต่ว่าน้ำหอมก็ได้เสียแผลไปแบบฟรีๆนะครับ ใช่ครับก็ช่วยนักบินกองทัพได้ครับผมก็ได้กดว่าเก่งมากๆและผมก็เลยแยกทางกับคนสวนว่าไป แล้วครับพอผมจะไปปั่นไฟคนสวนก็ปั่นไปผมก็ไปหาปั่นไฟที่อื่น พอผมหันไปอีกนิดเดียวนะครับ แต่แล้วครับคนสวนก็ไม่ปั่นอยู่แล้วก็จะไปจูครับถึงผมก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าคนสวนก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ผมก็เลยรีบไปหา แล้วผมรู้ว่าน้ำหอมก็ตายแล้วครับ ผมก็เลยแอบๆก่อนเพราะหัวใจผมเต้นมากแล้วก็ใช่แล้วครับผมนึกว่าผมจะเด้งออกจากเกมนะครับแต่ผมก้มผมคิดว่าจะเด้งออกจากเกมแล้วผมว่าไม่ใช่แน่เลย พอผมรีบไปปั่นไฟที่น้ำคนสวนเขาไม่ปั่นนะครับผมก็เลยรีบวิ่งไปปั่น แต่นะ และผมรู้ว่าคนสวนเขาล้มแล้วครับใช่แล้วครับก็โดนหมออีกาแล้วครับ ผมว่าเขาต้องตายแน่เลยปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจไป warp ไปหา โคนะครับใช่แล้วครับโคก็บอกว่าห้องใต้ดินทางนี้ใช่แล้วครับโคก็ได้มาอยู่ที่ห้องใต้ดินซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำอะไรที่นี่ผมก็เลยรีบวิ่งไปหาโคครับซึ่งโคก็แนะนำให้ผมด้วยครับผมก็เลยฮิวคอก่อน ผมฮิวไปฮิวมาครับฮิวไปก่อนผมฮิวว่าต้องเหลือ3เครื่องแน่เลยเพราะไม่มีใครปั่นเลยเพราะคนก็ตายกันหมดแล้ว2คน แต่ครับตัวปัญหาก็คือผมเองว่าผมก็เกมโคตรช้าเลย อย่างนั้นผมน่าจะไม่ถูกเพื่อนด่าแบบนี้หรอก แต่แล้วผู้ล่าก็ได้กดตรงนี้ไปแล้วครูก็ได้กดผิดนะครับ แต่แล้วผู้ล่าก็จะต้องรู้แน่เลยว่าครูพวกเราอยู่ใต้ดินแน่เลย ผมก็เลยหาที่แอบครับใช่แล้วผมก็ไม่อยากแอบในตู้ครับเพราะผมน่าจะถูกแน่เลยผมก็เลยอยู่นิ่งๆครับ ส่วนครูก็อยากจะเปิดกล่องต่อได้ผมบอกว่าไม่ต้องเปิดแต่เพื่อนเขามาหาเราแล้ว ใจแล้วครับว่าครูก็ต้องไม่สนใจเลยเขาก็เปิดไปต่อครับผมรู้เลยว่าเขาต้องได้น้ำหอมเพราะผมเห็นที่มือเขานะครับเป็นน้ำหอมเสร็จแล้วครับเขาก็มาแอบกันผมเห็นว่าหัวใจเต้นแรงหน่อยทุกทีผมคิดว่า หมออีกาก็จะมาทางนี้นะแล้วผมก็ได้ยินเสียงรถมาครับเสร็จแล้วครับบ้านผมก็มีรถเยอะเกินไปครับ ผมก็เลยรีบไปหาโคที่จริงผมอยากไปหาโคแต่ผมไม่กล้านะครับเพราะผมกลัวว่าหมออีกาก็มาทางนี้ครับ เสร็จแล้วครับก็ได้กดไปอีกทาง ก็ใช่ครับเขาก็ได้กดอีกทีนะครับผู้ล่าช่วงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วมั้งอะไรดีวะพูดไม่เป็นมันแหละ ผมตัดใจไม่ไหวแล้วครับ ผมเลยแอบอยากออกไปเหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้ออกแล้วครับเพราะว่าผมรู้แน่เลยว่าผู้ล่าก็ต้องอยู่ข้างบนแน่ เชื่อแล้วครับแล้วครูก็ได้ออกไปผมก็อยากไปออกเลยผมก็เลยออกไปทางครูเลย เสร็จแล้วครับครูก็รู้แน่เลยว่าผู้ล่าเขาไม่อยู่แล้วผมก็เลยแอบมองอยู่พอผมรู้ว่าผู้ล่าไม่อยู่แล้วผมก็เลยตามครูไปครับ ถึงเสร็จแล้วครูก็มาปั่นไฟนั่นเอง แล้วผมก็อยากจะปั่นด้วยเพราะผมไม่อยากทิ้งครูไปเสร็จแล้วผมก็ได้เกาะผมก็ได้ปั่นไปแล้วผมก็ได้เกาะครูครับ ก็ใช่แล้วครับพอผมเกาะครูไปพวกเราก็ต้องปั่นไฟต่อไป แล้วก็ไม่ได้สนใจผมก็ได้แอบมองอยู่ว่าหมออีกเขาจะมาทางนี้หรือเปล่า ใช่แล้วเขาได้กดแบบนี้แล้วก็ใช่แล้วครูก็น่าจะกดออกไม่ทันนะครับใช่แล้วครับผู้เราเขาต้องรู้แน่เลยว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ใช่ครับ ใช่แล้วครับทุกคนหัวใจก็ต้องเต้นแรงแน่เลยนะครับใช่แล้วทุกคน แล้วก็ปั่นไฟปั่นมาครับปั่นไปปั่นมาคือหัวใจก็เต้นแรงอยู่ดีเพราะว่าเขารู้แน่เลยว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ใช่แล้วครับมันก็มีอะไรไม่รู้ขึ้นมาหน้าจอผมก็ไม่สนใจแล้วผมก็ปัดออกใช่แล้วครับหมอก็ได้เจอผมแล้วครับแล้วผมก็ได้กดออกครับเขาไม่ได้เล็งโคครับเขาได้มาเล็งผมแต่แล้วครับเพราะว่าผมรู้แน่เลยว่าผมจะต้องตายแน่เลยผมก็เลยจู๊ไปแบบสเต็ปเลยครับ ผมก็เลย จู๊ไปพอผมเมิดไปเห็นว่านั่นผมไม่ใช่เหรอที่นั่งชิงช้าอยู่ผมก็ไม่สนใจเชี่ยอะไรเพราะผมต้อง ตัดสินใจจุกต่อเสร็จแล้วผมก็เป็นคนที่จุกไม่เป็นอยู่ดีผมก็ต้องจุกแบบ จุดๆไปครับผมก็จุกแบบ เท่าที่ผมมีผมก็ได้เอาความจุกของผมไปใส่ในสมองผมเลย แล้วผมว่าเอาความจุกที่ผมจุกได้ จุกไปจุกมาเล่นไปครับเสร็จแล้วผมก็เล่นไปชั่วโมงครับผมจะจุกไป ผมก็เลย เดี๋ยวผมจุกไปจุกมาผมไม่ได้พับไม้เลยครับผมก็เลยขึ้นไปบ้านต้นไม้ครับแต่แล้วผมก็หาบ้านต้นไม้อยู่ ผมรู้ว่าบ้านต้นไม้เขาน่าจะไม่มีเลยเพราะผมไม่น้องน้ำผมก็เลยรีบไปนะครับ ใช่แล้วครับผมน่าจะถูกเสียแผลแน่เลยผมน่าจะถูกแผลเลยแต่ผมก็ไม่โดนอยู่ดีครับผมก็เลยรีบวิ่งผมว่ามันไม่โดนได้ไงวะแต่แล้วครับเขามาตามติดติดติดเลยครับ แต่ผมไม่นอนเล็บเขามาเกือบจะทะลุหัวใจผมแล้วครับ ผมก็เลยรีบวิ่งไปที่แล้วก็ขึ้นบ้านต้นไม้นะครับ ผมขึ้นเสร็จ ผมว่าเฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะแล้วครับมันไม่โดนมันไม่รู้เป็นอะไรครับ แล้วผมก็ได้รีบปีนเถาวัลย์นะครับปีนไปปีนมาพอผมเหมือนไปเห็นหมออีกาเขาไม่ปีนนะครับผมก็ได้ลงมาเทนครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ปีนแล้วผมก็เลยปีนครับผมก็รอเขาอยู่ ไม่ใช่ครับผมก็ปีนไปแบบต่อ ถึงใช่แล้วครั้งนี้เขาน่าจะปีนแล้วครับเพราะเขาไม่ ตามตินใจของเขา ผมก็จะปีนเหมือนกันเพราะผมรู้ว่าความ เวลาของผมมันไม่พอผมก็เลยน่าจะถูกแผลฟรีๆครับผมก็เลยถูกแผลฟรีๆแล้วผมก็ต้องวิ่งไปจุกที่อื่นครับ ใช่แล้วครับครูก็เลยชมผมว่าเก่งมากๆเลยผมก็ขอบคุณที่ชมเลยพอผมจุกไปได้สักพักหนึ่งผมก็จุกอยู่นั่นแหละ ถึงใช่แล้วผมหาครูไม่เจอนั่นเองผมก็เลยรีบวิ่งเหมือนพี่ตูนไปเลยครับ วิ่งไปวิ่งมาผมอยากไปพับไม้แต่ผมก็ไม่กล้าพับ นะครับผมพับไปครับปูลาเขาไปฮบอันนี้ ก็วาบมาแล้วผมก็ได้ถูกโฮหรือฉกไป เสร็จแล้วก็ผมก็ได้ล้มไปแล้วครูก็ต้องมาช่วยผมแน่เลยเพราะว่าครูเป็นคนเดียวที่จะช่วยผมได้ ใช่แล้วครับผมก็ถูกอุ้มเหมือนเดิมครับผมก็เลยคลานไปคลานไปคลานมาผมก็ถูกอุ้มอยู่ดีครับ พอผมไม่มีทางเลือกผมก็ต้องถูกนั่งอยู่ดีนะครับ นั่งไปนั่งมาผมรู้แน่เลยว่าครูต้องมาช่วยผมแน่เลยเนื่องจากหมออีกาเขาไปตีแล้วครับ แล้วผมก็ค้างเหมือนเดิมค้างแบบนี้เป็นสักพักนึงแล้วผมก็เห็นว่าครูก็มาช่วยผมแล้ว ใช่แล้วคุณนำหมอมาแล้วมาช่วยผมทันทีเลยแต่ผมก็ได้ขอบคุณนะไปก่อนครั้งนึง แต่แล้วผมก็ต้องรีบวิ่งจุกเพราะไม่มีทางเลือกแล้วครับ เสร็จแล้วครับผมก็เลยจูไปจูมาครับจูไปจูมาผมว่าพัฒนาของความของผมในการจูอ่ะมันจะต้องดีขึ้นแน่เลย พอผมวิ่งไปวิ่งมาผมว่าผมต้องตายแน่เลยเพราะไม่มีไม้เลยแถวนี้ ผมเห็นที่ปีนเนี่ยผมก็เลยรีบวิ่งไปหาที่ปีนเลยครับวิ่งเหมือนพี่ตัวแล้วผมก็ได้ที่ปีนไปแล้วครับแล้วก็ใช่แล้วครับผมก็รีรออยู่แล้วเกือบโดนแทงไปครับ ใช่แล้วครับผมรู้เลยว่าหมออีกาต้องมาทางนี้เลยผมจะปีนอยู่แต่ผมก็ไม่อยากกดปีนอยู่ดีผมรู้เลยว่าหมออีกาต้องปีนมาแน่เลย แต่ผมรอสักพักผมเห็นว่าหมออีกาก็มาแล้วผมก็เลยรีบวิ่งมา ใช่แล้วครับนี่คือเทคนิคหนึ่งของผมที่ผมจู้ไปแบบนี้นะครับนี่ใช่แล้วครับผมไม่ได้ดูพี่เขามานานใช่แล้วผมก็ได้พับไม้ครั้งนี้ ผมก็เลยวิ่งไปที่มาต้นไม้ผมรู้เลยว่าผมน่าจะวิ่งไม่ถึง แล้วก็ตามติดตูดผมมากเลยแล้วผมเห็นไม้ตรงนั้นผมก็เลยรีบพับไม้ เสร็จแล้วครับผมก็เลยรีบไปแล้วขึ้นบ้านสองชั้นไป มันเป็นบ้านต้นไม้ครับนี่ครับไปใจผิดผมแต่ผมจุกไปจุกมานี่ผมเห็นแล้วครับว่าผมอยู่แถวนี้ใช่แล้วผมเกือบโดนแทงทะลุไส้แล้ว ผมก็เลยรีบวิ่งไปครับผมก็จะไปขึ้น นี่ครับแล้วเขาก็ยืนรอผมอยู่แล้วผมก็รีบไปนะครับใช่แล้วผมก็โดนแทงเหมือนเดิมครับนี่ก็ใช่แล้วผมหาเรื่องเสียงทั้งนั้นเลย พอผมรู้ว่ากาขึ้นหัวผมแล้วผมก็รีบวิ่งครับวิ่งลงไปครับแล้วผมก็จุกที่อื่นต่อเสร็จแล้วครับผมก็จุกแบบนี้ไปสักพักหนึ่งเสร็จแล้วโคก็ปั่นอยู่ เสร็จแล้วผมจุกแบบนี้ไปชั่วโมงแล้วผมก็ต้องโดนอยู่ดีเพราะผมไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว ใช่แล้วทุกคนผมก็ตายอยู่ดีเพราะว่าเหลือหนึ่งเครื่องเองอ่ะใช่แล้วผมก็ได้ปั่นไปเป็นเครื่องเลย อีกหนึ่งเครื่องแล้วคือผมก็ต้องรู้ว่าผมตายแล้วใช่แล้วผมก็ดิ้นแบบสุดแรงเกินเลยครับผมดิ้นไปดิ้นมาโอ้ถึงแล้วตายแล้ว ผมรู้ว่ากูต้องรออยู่ที่หลุมแน่เลยผมก็เลยตัดสินใจตายผมบอกว่าเพื่อนมาตัดสินใจถอดรหัสด้วย แต่แล้วก็ผมก็เลยผมกลายเป็นวิญญาณผมก็รีบไปหาครูเลยครับแต่ผมก็คนเป็นห่วงครูครับแต่แล้วครูก็ได้ล้มไปทีเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็อยากไปช่วยครูนะครับแต่ผมช่วยไม่ได้แล้วผมตายเลย แต่ผมรู้แน่ว่าเราต้องแพ้แน่เลยส่วนผู้ล่าก็ไม่รู้เป็นไรครับอยู่ดีเขาไม่จับโคนั่งเฉยก็เลยปล่อยโคไป นะครับผมอะไรผมด้วยนะเขาน่าจะปล่อยโคนะครับเนื่องจากเขาน่าจะ อยากจะปล่อยมั้ง นะ ผมคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยืนแลไปสักพักหนึ่งพอผมเห็นว่าครูเขาบอกว่าฉันไปก่อนนะผมก็รู้แน่เลยว่าครูไปเขาไปแล้ว ใช่แล้วครับเขาก็ได้ไปแบบสวยๆแล้วครับแล้วแต่คราวนี้ก็คือ ผมกับครูได้คะแนนสูงสุดเท่าๆกันเลยครับ ถึงใจแล้วมันเป็นเกมที่โคตรจะดีเลยตานี้เป็นคนที่จะดีเลยเพราะว่าผู้รักเขาได้ปล่อยครบคน แล้วปล่อยผมตายแล้วผมก็ได้กดติดคลิปไปด้วย ใช่แล้วครับผมก็เลยออกไปแล้วผมก็บอกว่าผมลืมอะไรบางอย่างไปแล้วเปล่า ใช่แล้วครับผมนึกออกแล้วครับว่าผมจะไป เซิร์ฟจีนนะครับผมก็เลยรีบกดเข้าไปที่เซิร์ฟจีนนะครับ เสร็จแล้วครับผมก็รีบกดไปที่เซิร์ฟจีนแบบด่วนๆเลยครับเพราะผมไม่รออะไรแล้ว ผมก็กดไปเหมือนกันแล้วผมก็ได้พวกครับถึงผมก็ไม่สนใจพวกอยู่ดีเพราะผมจะไปเซิร์ฟจีนอย่างเดียว เดี๋ยวผมเห็นว่าเซิร์ฟจีนแล้วผมรีบกดไปครับ แล้วก็ใช่แล้วครับผมก็ไม่รู้กันหน่อยในเซิร์ฟจีนผมไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็กดผิดเซิร์ฟ แล้วผมกดผิดเซิร์ฟนะครับอันที่จริงมันอยู่ข้างบนของเซิร์ฟไทยนั่นเอง ไม่ใช่ข้างบนสุดนะมันเป็นอีกข้างบนนึง แล้วผมรอว่าน่าจะเป็น เซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟจีนแน่เลยนี่พอผมรีบกดเข้าไปผมว่าหน้าปกก็สวยเลย นะครับหน้าปกของเซิร์ฟไทยก็จะเป็นแบบนี้โดยตอนนี้เปียมาเล่นก็คงจะดีแล้วมากนะมั้ง เจอไทยแล้วการพากย์แบบนี้จะทำให้ผมแหบคอมากเลยคือเสียงแหบมากเลยเพราะผมไม่เคยพูดเยอะขนาดนี้มาก่อน แล้วใช่แล้วพอผมพักเกมนี้เสร็จผมก็เลยต้องไปกินน้ำมะนาวนี่เลยเพราะผมเสียงแหบไม่ไหวแล้ว แล้วผมก็เลยรอไปผมรู้เนี่ยเลยว่าผมไปเช็คที่ อัดคลิปดูผมว่าคลิปมันนานชิบหายเลย ผมก็เลยรีบไปครับ ผมไปดูที่ร้านค้าเขามีอะไรมั่ง แต่แล้วมันก็ไม่มีอยู่ดีผมรู้แน่เลยว่าผมต้องเข้าไปเซิร์ฟแน่เลยนี่ ผมก็เลยกดไปที่เหมือนเดิมครับผมก็เลยกดไปแล้วก็ใช่ครับผมก็กดมั่วๆไป กดไปกดมาผมกดผิดอันนะครับผมว่าน่าจะกดผิดอันแน่เลยผมรู้แน่ว่าผมกดผิดอัน แล้วก็ใช่นะครับผมกดผิดอันจริงๆด้วยเพราะนี่ไม่ใช่ ที่เดียวที่ผมมา ผมตัดสินใจออกเป็นเดิมแล้วมากดที่เดิมนะครับที่ผมเคยมา แล้วผมก็กดไปที่รูปโลกครับ ไปปุ๊บผมก็ต้องย้ายผมก็เลือกอยู่ในเซิร์ฟจีนผมก็นึกออกนั่นมันใช่เซิร์ฟจีนหรือเปล่า ผมก็เลยกดเข้าไปครับแล้วผมก็รออยู่นะครับว่ามันค้างอยู่นะผมก็ต้องรอเป็นชั่วโมงครับเพราะผมไม่มีพอผมเข้ามาปุ๊บผมรู้เลยว่านี่คือเซิร์ฟจีนแน่เลย ผมก็เลยรีบกดเข้าไปครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟจีนก็มีอะไรขายบ้าง ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปเซิร์ฟจีนแล้วครับ แล้วก็ไปดูที่ร้านค้าด้วยเลยครับว่ามีอะไรขายบ้างครับเพราะผมอยากรู้มากจริงเลยแต่ทำไมเซิร์ฟจีนก็มีเยอะๆจังเลย ผมก็เลยรีบเข้าไปแบบสุดชีวิตไม่สนใจอะไรเลยครับ ใช่แล้วครับผมก็เกมก็จะช้าเลยเนื่องจากเน็ตของผมมันไม่แรงพอครับ โคตรจะลำใหญ่เลย แต่ว่าใจครับผมรู้เลยว่านี่คือเซิร์ฟจีนผมก็เลยกดไปที่หน้าร้านค้า พอผมกดไปปุ๊บผมก็ได้ตกใจกับสิ่งที่ผมเห็นครับนั่นคือ skin ใหม่สอง skin ของนายอีฟแล้วก็ skin แม็กกี้วิดอะไรไม่รู้ครับผมไม่รู้จริงถึงก็ใช่แล้วผมก็ ถูกใจ skin กระต่ายเรือสีขาวผมไม่ได้ถูกใจ skin ของนายอีฟสักหน่อยว่าผมแน่เลยว่าผม กดเข้าไปผมก็เห็นเลยว่าตาข่ายของแม่แกคือเป็นลูกโป่งไปซะแล้ว ก็ใช่แล้วผมก็อยากจะได้ครับแต่ผมไม่มีตังค์นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่สายเติมครับผมเป็นสายฟรีอยู่ดีนะครับ แล้วก็ใช่นะครับผมก็รอเป็นสักพักหนึ่ง แต่แล้วมันก็ค้างผมก็จะออกเองครับผมก็ได้เห็นหน้าน้องแกชัดๆแล้วใช่ไม่มีอะไรแล้วผมมือไปเห็นนะครับผมก็ได้กดเข้าไปนะครับซึ่งก็ใช่แล้วมันเป็นกรอบรูปที่ผมอยากจะได้มากเลยและผมก็อยากจะได้มากผมก็เลยกดเกลือเพราะผมมีเกลือเยอะมากเลยผมก็ได้กดไป แล้วก็ใช่แล้วผมกดไป10 ครั้งก็ได้แบบนี้เพราะผมได้3แล้วผมตัดสินใจว่าผมอยากจะซื้อกรอบมากเลยผมอยากได้กรอบผมก็ได้ขอพรว่าผมอยากได้กรอบใช่แล้วครับผมกดไปปุ๊บ มันก็ใช่แล้วครับ ผมกดไปปุ๊บใช่แล้วมันไม่ได้อะไรเลยมันได้แต่กรอบมาซึ่งผมก็ไม่ตัดสินใจเลย ผมกดไปต่อครับผมกดไปเรื่อยๆครับใช่แล้วครับผมบ้าเป็นเสียงแหบจะตายแล้วครับ ใช่แล้วครับผมก็ได้กดไปกดมาครับผมรู้แน่เลยว่าผมน่าจะไม่ได้อยู่เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะตามมันค้างแบบนี้น่าจะค้างนานนั้นนี่เพราะผมปากไปปากมาโอ้โห โคตรจะดีเลย นี่ผมพากย์เพื่อทุกคนให้ดูเลยนะครับเพราะผมก็จะเจ็บคอแล้วเนื่องจากผมทดแทนเนื่องจากผมไม่ได้ทำคลิปมาใช่แล้วผมก็ไม่ได้อยู่ดีผมได้เด็กก้อนเกลือมา ครับผมก็แค่กดไปมั่วๆครับกดไปได้สองได้ประมาณสัก3อันเพราะว่าเกลือผมจะไม่เหลืออยู่แล้วครับ ผมกดไปกดมาผมว่าน่าจะได้แน่เลยตอนนี้ผมขอเถอะผมก็ไหวกราบตีนเลยครับ ผมเอาหัวกราบตีนแล้วใช่แล้วครับมันเกม Identity V ใครๆก็รู้ว่ามันไม่ยอมอยู่ดี มันก็ต้อง drop เกลือให้พวกเราเป็นธรรมดา เสร็จแล้วผมก็ได้ก้อนเกลือมาอีกหนึ่งก้อน แล้วผมเป็นคนที่โคตรจะเกลียดก้อนเกลือมากเลยเพราะผมไม่มีอะไรเลย ใช่แล้วครับผมก็เลยกดไปมั่วๆก็ได้กัดไปครับแล้วผมก็ไม่ได้กรอบอยู่ดีเพราะว่าเกม Identity V คือใครๆก็รู้ว่าของมันออกยาก แล้วถ้าเราได้ของมันออกยากทีแล้วพวกเราจะต้องได้เกลือเสร็จแล้วผมก็ได้เกลือครับแล้วผมก็จะได้สติ๊กเกอร์มาด้วย ผมก็ได้รีบกดไปเพราะว่าก้อนเกลือผมหมดแล้วครับ ผมน่ะกดได้หนึ่งครั้งเองครับ เสร็จแล้วก็ผมก็เลยกดเข้าไปครับผมว่าน่าจะไม่ได้แน่เลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่โคตรจะดวงซวยเลย เสร็จแล้วครับผมก็ไม่ได้เลยครับผมได้การ์ดมา ซึ่งผมก็โมโหมากเลยครับ ผมก็โมโหมากผมก็เลยรีบออกเลยครับแล้วผมก็รีบออกไปหาเซิร์ฟไทย เพราะว่าเซิร์ฟไทยเป็นเซิร์ฟที่ผมชอบอยู่เป็นประจำครับแต่ผมรู้ว่าผมน่าจะได้ แต่ผมก็รีบกดไปที่หน้าปกตัวเองแล้วผมเห็นว่าผมได้ หน้าปกมาใหม่ผมก็เลยกดเข้าไป แล้วนะครับผมก็ได้รีบไป ผมก็เลยรีบออก จากเซิร์ฟจีน เพราะผมอยากไปหาเซิร์ฟไทยเพราะเป็นเซิร์ฟไทยที่ผมชอบอ่านหนังสืออยู่เป็นประจำแต่แล้วผมนี่คือเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดียวที่ผมอ่านภาษาไทยเป็นส่วนเซิร์ฟอื่นผมอ่านไม่เป็นทั้งนั้นเพราะผมยังอายุ11อยู่เอง แล้วก็ใช่แล้วครับผมก็เลย พอผมรู้ว่าผมเข้าเซิร์ฟไทยแล้วผมก็เลยรีบกดไปหานะครับผมกลัวว่าก้อนเกลือของผมน่าจะหายไปหมดแล้วละมั้ง แต่ใครให้แล้วครับผมก็เลยรีบกดไปทันทีผมคิดว่าก้อนเกลือผมนั้นน่าจะหมดเหมือนในเซิร์ฟจีนแล้วครับ แต่ครับมันก็กดไปนานอยู่นะครับนานใช้ได้เลยนะครับวันนี้ จริงเหรอใช่แล้วมันก็เกมมาโคตรจะนานเลยเพราะเน็ตของผมโคตรจะช้าเลยจึงเป็นเน็ตที่โคตรจะเหี้ยมากเลย ผมเห็นว่าในมันมาแล้วครับผมเห็นว่าเกมมาเข้าแล้วครับผมก็เลยรีบ ไปดูเกลือก้อนเกลือของผมนะครับซึ่งเข้าใจแล้วผมก็ได้กดมา ผมก็อยากจะได้หน้าปกแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ผมก็ได้ก้อนเกลือมา20ซึ่งผมก็ไม่สนใจอะไรผมก็ได้รีบกดไปที่ร้านค้าคิดว่าผมว่าก้อนเกลือผมจะหายไปเลยถึงก็ใช่แล้วครับก้อนเกลือผมยังมีอยู่46ก้อน คือผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนักนะ แต่ผมกดไปที่ปกผมว่าหน้าปกผมน่าจะหายแน่เลยผมว่าผมกดไปปุ๊บหน้าปกผมก็ไม่หายไปที ถึงเข้าใจแล้วครับเป็นหน้าปกที่ก็จะน่ารักเลย ซึ่งผมก็จะชอบเลย ถึงเข้าใจแล้วคลิปนี้ก็จะต้องจบแล้วครับเพราะว่าผมก็จะเสียงแหบเลย